คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าร่างกายของคุณกำลังพยายามบอกอะไรคุณ อาการปวดท้องที่ยืดเยื้อ การเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติในร่างกายที่คุณมักมองข้าม อาจเป็นสัญญาณฉุกเฉินที่เตือนถึงอันตรายร้ายแรง มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก นี่คือหนึ่งในโรคที่อันตราย แต่ถ้าคุณตรวจพบได้ตั้งแต่เนิ่น คุณสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้อย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาร่วมกันสำรวจ 5 สัญญาณเตือนของมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่ทุกคนควรรู้ คุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ในตัวคุณหรือคนใกล้ชิดหรือไม่ มาค้นหาคำตอบไปพร้อมกับเรา และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของคุณในตอนท้ายของวิดีโอนะ
สัญญาณแรก อาการปวดท้องเรื้อรัง สัญญาณที่มองข้ามไม่ได้ อาการปวดท้องเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยประสบ ไม่ว่าจะเป็นการกินอิ่มเกินไป วันที่ตึงเครียด หรือเพียงแค่กระเพาะอาหารประท้วง อาหารแปลก แต่ถ้าอาการปวดท้องนั้นยืดเยื้อนานกว่า 4 สัปดาห์ เกิดซ้ำในตำแหน่งเดียวกัน หรือมาพร้อมกับอาการท้องอืด อิ่มเร็วแม้กินเพียงเล็กน้อย นั่นไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก
อาการปวดท้องเรื้อรังคืออะไร อาการปวดท้องที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักมักแตกต่างจากอาการปวดทั่วไป อาจเป็นความรู้สึกเกร็ง ตะคริว หรือหนักหน่วงในบริเวณเฉพาะของท้อง มักอยู่ด้านซ้ายหรือใต้สะดือ บางครั้งคุณรู้สึกว่าท้องตึง แม้ไม่ได้กินมาก อาการเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะก้อนเนื้องอกในลำไส้ใหญ่และทวารหนักอาจทำให้เกิดการระคายเคืองอักเสบ หรือขัดขวางกระบวนการย่อยอาหารตามปกติ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ระบุว่า ถ้าอาการปวดชัดเจนขึ้นหลังกินอาหาร หรือไม่ทุเลาแม้พักผ่อน นั่นคือสัญญาณที่น่ากังวล
ทำไมคุณต้องใส่ใจสัญญาณนี้ อาการปวดท้องเรื้อรังไม่เพียงทำให้รู้สึกไม่สบาย แต่ยังเป็นวิธีที่ร่างกายเตือนคุณถึงปัญหาที่ร้ายแรงกว่า มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักในระยะเริ่มต้นมักเงียบ และอาการปวดท้องเป็นหนึ่งในสัญญาณแรกสุด ถ้าคุณตรวจพบและดำเนินการทันเวลา อัตราการรักษาหายในระยะแรกอาจสูงถึง 90% ในทางกลับกันหากมองข้าม โรคอาจลุกลามและนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตราย การลงมือทำตั้งแต่เนิ่นไม่เพียงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษา แต่ยังปกป้องสุขภาพและชีวิตของคุณ
จะรับรู้และดำเนินการอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 ติดตามอาการ จดบันทึกความถี่และความรุนแรงของอาการปวดท้องอย่างน้อย 2 สัปดาห์ อาการปวดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หลังกินอาหารหรือตอนท้องว่าง คุณรู้สึกท้องอืดหรืออิ่มเร็วหรือไม่ ขั้นตอนที่ 2 ประเมินปัจจัยที่เกี่ยวข้อง คุณมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกิน หรือมีความเครียดหรือไม่ ถ้าไม่ นี่คือสัญญาณที่ต้องใส่ใจ ขั้นตอนที่ 3 ปรึกษาแพทย์ ถ้าอาการปวดยืดเยื้อยาวนานกว่า 4 สัปดาห์ หรือมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น อ่อนเพลีย ให้รีบนัดพบแพทย์ ขอให้แพทย์ทำการตรวจ เช่น การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เพื่อตรวจสอบอย่างแม่นยำ จุดตรวจสอบ อาการปวดเกิดซ้ำในตำแหน่งเดียวกันหรือไม่ มีอาการผิดปกติอื่นร่วมด้วยหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ อย่ารอช้า
คุณเคยมีอาการปวดท้องยืดเยื้อโดยไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ แบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เราคุยกัน และคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อปกป้องร่างกาย นี่เป็นสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วหรือยังลังเล
สัญญาณที่ 2 น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุเมื่อร่างกายส่งสัญญาณเตือน คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าเสื้อผ้ากว้างขึ้น น้ำหนักลดลง โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงการกินหรือออกกำลังกาย อย่าเพิ่งดีใจ การลดน้ำหนักโดยไม่ทราบสาเหตุอาจเป็นสัญญาณที่ร้ายแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวข้องกับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก นี่คือสัญญาณที่ร่างกายส่งมาเพื่อเตือนให้คุณลงมือทำทันที
น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุคืออะไร การลดน้ำหนักโดยไม่ทราบสาเหตุเกิดขึ้นเมื่อคุณสูญเสียน้ำหนักมากกว่า 5% ของน้ำหนักตัวภายใน 6 เดือนโดยไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนัก ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณหนัก 70 กิโลกรัม การสูญเสียน้ำหนักมากกว่า 3.5 กิโลกรัม โดยไม่มีเหตุผลคือเรื่องที่น่ากังวล ในมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ปรากฏการณ์นี้เกิดจากเซลล์มะเร็งที่เปลี่ยนแปลงกระบวนการเผาผลาญของร่างกายก้อนเนื้องอกปล่อยสารไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดการอักเสบ ส่งผลให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่เร็วกว่าปกติ ในขณะเดียวกันเซลล์มะเร็งกินพลังงานจำนวนมากทำให้ร่างกายสูญเสียทั้งไขมันและกล้ามเนื้อ นำไปสู่การลดน้ำหนักที่ควบคุมไม่ได้
ทำไมคุณต้องใส่ใจสัญญาณนี้ การลดน้ำหนักโดยไม่ทราบสาเหตุไม่เพียงทำให้คุณอ่อนเพลีย แต่ยังเป็นสัญญาณของปัญหาที่ซ่อนอยู่ร้ายแรง กับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก การลดน้ำหนักมักปรากฏในระยะที่โรคเริ่มลุกลาม แต่บางครั้งก็เป็นสัญญาณเริ่มต้น การตรวจพบทันเวลาสามารถช่วยคุณจัดการก่อนที่โรคจะรุนแรงขึ้น นอกจากนี้ การรักษาน้ำหนักให้คงที่เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องการพลังงานเพียงพอในการรับมือกับการรักษาหากตรวจพบโรค
จะรับรู้และดำเนินการอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 ติดตามน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักตัวเองสัปดาห์ละครั้งในเวลาเดียวกัน เช่น เช้าตรู่หลังตื่นนอน จดบันทึกข้อมูลอย่างน้อย 1 เดือนเพื่อดูแนวโน้ม ขั้นตอนที่ 2 พิจารณาวิถีชีวิต คุณกำลังควบคุมอาหาร ออกกำลังกายมากขึ้น หรือมีความเครียดหรือไม่ ถ้าไม่ การลดน้ำหนักผิดปกติต้องได้รับความสนใจ ขั้นตอนที่ 3 ไปพบแพทย์ทันทีถ้าคุณสูญเสียน้ำหนักมากกว่า 5% ภายใน 6 เดือนโดยไม่มีสาเหตุให้ติดต่อแพทย์ ขอให้ทำการตรวจเลือดและตรวจภาพ เช่น การสแกนด้วย CT หรือส่องกล้องลำไส้เพื่อหาสาเหตุ จุดตรวจสอบคุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรืออ่อนแอพร้อมกับน้ำหนักลดหรือไม่ ถ้ามี นี่คือสัญญาณที่ต้องพบแพทย์ทันที
คุณเคยสังเกตว่าน้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุหรือไม่ หรือมีคนใกล้ชิดที่เจอสถานการณ์นี้ แบ่งปันในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เราเรียนรู้ร่วมกัน และคุณมีนิสัยติดตามน้ำหนักเป็นประจำหรือไม่ ถ้ายัง คุณจะเริ่มตั้งแต่วันนี้หรือเปล่า
สัญญาณที่ 3 มีเลือดในอุจจาระสัญญาณแดงที่มองข้ามไม่ได้ ลองนึกภาพว่าคุณเข้าห้องน้ำและสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ อุจจาระมีเลือด ไม่ว่าจะเป็นเลือดแดงสดเพียงเล็กน้อย หรืออุจจาระสีเข้มผิดปกติ นี่คือสัญญาณที่คุณต้องไม่มองข้ามเด็ดขาด มีเลือดในอุจจาระเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก และการลงมือทำทันทีอาจช่วยชีวิตคุณได้
มีเลือดในอุจจาระคืออะไร เลือดในอุจจาระอาจปรากฏในหลายรูปแบบแดงสด แดงเข้ม หรือทำให้อุจจาระมีสีดำเหมือนยางมะตอย ในมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก เลือดเกิดขึ้นเมื่อก้อนเนื้องอกเติบโตและรุกล้ำเยื่อบุลำไส้ ทำให้เกิดการมีเลือดออก ในระยะเริ่มต้น ปริมาณเลือดอาจน้อยมาก ตรวจพบได้เฉพาะผ่านการตรวจอุจจาระ แต่เมื่อโรคดำเนินไป เลือดอาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อย่างไรก็ตาม เลือดในอุจจาระไม่ได้เกิดจากมะเร็งเสมอไป ภาวะอย่างริดสีดวงทวาร แผลในลำไส้ใหญ่ หรือรอยแตกที่ทวารหนักก็อาจทำให้เกิดอาการนี้ได้ แต่คุณไม่ควรเดาเอง และต้องเข้ารับการตรวจทางการแพทย์
ทำไมคุณต้องใส่ใจสัญญาณนี้ มีเลือดในอุจจาระเป็นสัญญาณแดง เพราะมันบ่งชี้ว่ามีความเสียหายในระบบทางเดินอาหารกับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก การตรวจพบเลือดตั้งแต่เนิ่นสามารถช่วยวินิจฉัยโรคในระยะที่ยังรักษาได้ สถิติระบุว่าผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักกว่า 90% ที่ตรวจพบในระยะที่ 1 สามารถรักษาให้หายได้ นอกจากนี้การตรวจหาสาเหตุของเลือดในอุจจาระยังช่วยให้คุณกำจัดโรคอื่นๆได้นำมาซึ่งความสบายใจและสุขภาพที่ดีในระยะยาว
จะรับรู้และดำเนินการอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 สังเกตอุจจาระ ใส่ใจกับสีและลักษณะของอุจจาระทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ เลือดแดงสดมักเกี่ยวข้องกับการมีเลือดออกใกล้ทวารหนัก ในขณะที่อุจจาระสีดำเข้มอาจเกิดจากการมีเลือดออกในส่วนบนของระบบทางเดินอาหาร ขั้นตอนที่ 2 บันทึกความถี่ เลือดปรากฏครั้งเดียวหรือเกิดซ้ำ มีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น ปวดท้อง อ่อนเพลีย หรือไม่ ขั้นตอนที่ 3 ไปพบแพทย์ทันที ติดต่อแพทย์ระบบทางเดินอาหาร และขอให้ตรวจอุจจาระหรือส่องกล้องลำไส้ใหญ่และทวารหนัก อย่ากลัวที่จะบอกรายละเอียดกับแพทย์ เพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่แม่นยำ จุดตรวจสอบ อุจจาระของคุณมีสีผิดปกติ หรือเห็นเลือดแม้เพียงครั้งเดียวหรือไม่ ถ้ามีให้ลงมือทำตั้งแต่วันนี้
คุณรู้สึกเขินอายเมื่อต้องพูดถึงปัญหาอย่างเลือดในอุจจาระหรือไม่ แสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันความคิดของคุณ คุณคิดว่าอะไรทำให้ผู้คนลังเลที่จะไปตรวจเมื่อเจออาการนี้ และคุณจะทำอะไรถ้าสังเกตเห็นสัญญาณนี้ในตัวคุณหรือคนใกล้ชิด
สัญญาณที่ 4 ภาวะโลหิตจาง โดยไม่ทราบสาเหตุศัตรูเงียบ คุณรู้สึกเหนื่อยล้าต่อเนื่อง เวียนหัว หรือหัวใจเต้นเร็วแม้ไม่ได้ทำงานหนัก นั่นอาจไม่ใช่แค่สัญญาณของความเครียด หรือนอนหลับไม่เพียงพอ แต่เป็นอาการของภาวะโลหิตจางการเตือนที่สำคัญของมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก นี่คือสัญญาณที่หลายคนมองข้าม แต่สามารถเป็นกุญแจในการตรวจพบโรคตั้งแต่เนิ่น
ภาวะโลหิตจางโดยไม่ทราบสาเหตุคืออะไร ภาวะโลหิตจางเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีเม็ดเลือดแดงหรือฮีโมโกลบินไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการลำเลียงออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อ ในมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ภาวะโลหิตจางมักเกิดจากก้อนเนื้องอกที่ทำให้เกิดการมีเลือดออกเรื้อรังในลำไส้ ส่งผลให้จำนวนเม็ดเลือดแดงลดลง นำไปสู่อาการเช่น อ่อนเพลียต่อเนื่อง ผิวซีด หายใจลำบาก เวียนหัว หรือหัวใจเต้นเร็ว การวิจัยระบุว่าผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักกว่า 30% เผชิญกับภาวะโลหิตจางในบางช่วง โดยเฉพาะในระยะเริ่มต้น
ทำไมคุณต้องใส่ใจสัญญาณนี้ ภาวะโลหิตจางไม่เพียงทำให้คุณหมดแรง แต่ยังลดความสามารถในการทำกิจกรรมประจำวันกับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก ภาวะโลหิตจางบ่งชี้ว่าร่างกายกำลังสูญเสียเลือดจากภายใน และต้องได้รับการแก้ไขทันที การตรวจพบภาวะโลหิตจางตั้งแต่เนิ่นสามารถช่วยวินิจฉัยโรคก่อนที่อาการอื่นจะชัดเจน เพิ่มโอกาสในการรักษาสำเร็จ นอกจากนี้ การรักษาภาวะโลหิตจางทันเวลายังช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิต ทำให้คุณมีพลังมากขึ้น
จะรับรู้และดำเนินการอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 ฟังร่างกาย คุณรู้สึกเหนื่อยผิดปกติ สัญญาณที่ 5 การเปลี่ยนแปลงนิสัยการขับถ่าย สัญญาณที่มองข้ามไม่ได้ คุณสังเกตหรือไม่ว่าเมื่อเร็วๆนี้การขับถ่ายของคุณเปลี่ยนไป อุจจาระเหลวขึ้น แข็งขึ้น หรือบางเหมือนดินสอ หรือคุณต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็น การเปลี่ยนแปลงในนิสัยการขับถ่ายอาจเป็นสัญญาณสุดท้ายแต่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เตือนถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กฟังร่างกายของคุณ
การเปลี่ยนแปลงนิสัยการขับถ่ายคืออะไร นิสัยการขับถ่ายของแต่ละคนมักคงที่ แต่กับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า 3 สัปดาห์ ซึ่งรวมถึงอุจจาระเหลว ท้องเสีย อุจจาระแข็งท้องผูก หรืออุจจาระบางกว่าปกติ บางครั้งเล็กเหมือนดินสอ บางคนรู้สึกต้องขับถ่ายเร่งด่วน หรือรู้สึกขับถ่ายไม่สุดแม้เพิ่งขับถ่ายเสร็จ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดจากก้อนเนื้องอกในลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่ขัดขวางหรือระคายเคืองลำไส้ ทำให้การทำงานของลำไส้เปลี่ยนไป ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า อุจจาระบางเหมือนดินสอนั้นน่ากังวลเป็นพิเศษ เพราะอาจบ่งชี้ถึงการอุดตันจากก้อนเนื้องอก
ทำไมคุณต้องใส่ใจสัญญาณนี้ การเปลี่ยนแปลงนิสัยการขับถ่ายไม่เพียงทำให้ไม่สะดวก แต่ยังเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังมีปัญหาร้ายแรง มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักมักส่งผลต่อการทำงานของลำไส้โดยตรง และการตรวจพบการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นสามารถช่วยวินิจฉัยโรคในระยะเริ่มต้น ซึ่งมีอัตราการรักษาหายสูงสุด นอกจากนี้การติดตามนิสัยการขับถ่ายช่วยให้คุณเข้าใจสุขภาพโดยรวมมากขึ้น ปรับปรุงการกินและวิถีชีวิตเพื่อป้องกันโรค การลงมือทำทันทีไม่เพียงปกป้องคุณ แต่ยังมอบความสบายใจให้ครอบครัว
จะรับรู้และดำเนินการอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 สังเกตนิสัยการขับถ่าย บันทึกความถี่ รูปทรง และลักษณะของอุจจาระอย่างน้อย 2 สัปดาห์ คุณขับถ่ายวันละกี่ครั้ง อุจจาระเปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่ ขั้นตอนที่ 2 ประเมินปัจจัยที่เกี่ยวข้อง คุณเปลี่ยนการกิน ดื่มน้ำน้อยลง หรือใช้ยาใหม่หรือไม่ ถ้าไม่ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ต้องได้รับความสนใจ ขั้นตอนที่ 3 ปรึกษาแพทย์ ถ้านิสัยการขับถ่ายเปลี่ยนแปลงยืดเยื้อยาวนานกว่า 3 สัปดาห์ โดยเฉพาะอุจจาระบางหรือรู้สึกต้องขับถ่ายเร่งด่วน ให้รีบนัดพบแพทย์ระบบทางเดินอาหาร ขอให้ทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่และทวารหนัก หรือตรวจอุจจาระเพื่อความแม่นยำ จุดตรวจสอบ คุณสังเกตว่าอุจจาระบางลง เหลวขึ้น หรือรู้สึกขับถ่ายผิดปกติยืดเยื้อหรือไม่ ถ้ามี ถึงเวลาลงมือปกป้องสุขภาพแล้ว
คุณเคยใส่ใจนิสัยการขับถ่ายของตัวเองหรือไม่ มีอะไรผิดปกติที่ทำให้คุณกังวลหรือไม่ แบ่งปันในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เราคุยกัน และคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อป้องกันมะเร็ง คุณจะเริ่มดูแลตัวเองจากจุดไหน
เราได้สำรวจ 5 สัญญาณสำคัญของมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก อาการปวดท้องเรื้อรัง น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ มีเลือดในอุจจาระ ภาวะโลหิตจาง และการเปลี่ยนแปลงนิสัยการขับถ่าย แต่ละสัญญาณคือคำเตือนจากร่างกาย และคุณคือผู้ตัดสินใจว่าจะฟังหรือมองข้าม จำไว้ว่าการตรวจพบตั้งแต่เนิ่นสามารถเปลี่ยนเรื่องราวสุขภาพของคุณได้ทั้งหมด การลงมือทำตั้งแต่วันนี้ไม่เพียงเป็นของขวัญให้ตัวคุณ แต่ยังเป็นการปกป้องคนที่คุณรัก
คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ มีสัญญาณใดที่ทำให้คุณอยากตรวจสุขภาพทันทีหรือไม่ แสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของคุณเราอยากได้ยิน ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มถูกใจ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้นทุกวัน ร่วมกันสร้างชุมชนที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยพลัง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า